สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจนะครับ ทั้งเพจ YouTube ทั้งเพจ Facebook นะครับพุงสวด ชาแนล หนุ่มเป่าสารคาม แล้วก็ แฟนเพจของ YouTube นะครับ แฟน YouTube วันนี้เก็บภาพบรรยากาศนะครับ หลังจากที่มาปฏิบัติภารกิจ นะครับ คือ มาเรียกว่าประชุมนะครับ ในส่วนของเอเปก แล้วก็ มีโอกาสได้มาดูแลความปลอดภัยให้ครับ เป็นคณะรัฐมนตรี จากต่างประเทศนะครับ เพื่อเก็บภาพบรรยากาศ อยู่ ใจกลางกรุงเทพนะครับ ด้านหลังผมก็เป็นห้องพักด้วยครับ คือบ่ได้ถ่าย แล้วก็จะมีสระว่ายน้ำนิดหน่อย นะครับ แต่ว่า ตรงด้านหน้าผมเนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะหมุนกล้องให้เบิ่งนะครับ มาด้านหน้าเมื่อสักครู่นะครับ มันเป็นคือ สนามม้านะครับ เป็นสนามม้าปทุมวัน เดี๋ยวสิกลับกล้องให้เบิ่งงามๆครับ วิวนะครับ จากชั้นบนลงด้านล่าง จะมี คนมาตีกอล์ฟครับ เป็นสนามกอล์ฟปทุมวันนะครับ แล้วก็เป็นสนามม้า เดี๋ยวสิกลับกล้องให้เบิ่งครับ ครับ จะ เป็นบรรยากาศนะครับ ใจกลางกรุง เป็นสนามม้าปทุมวันนะครับ แล้วก็เป็นสนามกอล์ฟ โอ้ เห็นคน นะครับ บ่แม่นมดเด้อครับ เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งนะครับ เพิ่นมาตีกอล์ฟนะครับ ไดกอล์ฟ อันนี้คนนะครับเนี่ยนะครับ มาตีกอล์ฟ มาไดกอล์ฟครับ เก็บภาพบรรยากาศเมืองกรุงเมืองหลวงมาฝากครับ หลังจากพาพี่น้องเบิ่งแต่ ท่งเบิ่งแต่ไฮ่แต่นานะครับ มื้อนี้ก็บรรยากาศ กลางกรุงนะครับ อันนี้รถไฟฟ้า นะครับ BTS ครับ ตรงนี้ก็คือสถานี ราชดำรินะครับ นี่เพิ่นเข้าสถานี ครับ รถไฟฟ้านะครับ เข้าสถานี คือหนอนนี่แหละครับ เขามาจอดนะครับ คนกำลังขึ้น บ่รู้เห็นบ่บุนะครับ คนกำลังขึ้นนะครับ นี่บรรยากาศสถานีรถไฟฟ้านะครับ ด้านล่างเป็นรถไฟฟ้า ถนนเส้นนี้ก็ถนนเส้นราชดำรินะครับ รถไฟฟ้าเข้าสองคันนะครับ ขบวนหนึ่งเข้าแล้วก็ขบวนหนึ่งกำลังออกนะครับ นี่กล้องจับซูมไกลเนี่ยนะครับ บ่เห็น แต่ถ้าด้วยสายตาก็ บ่ไกลนะครับ กำลังออกแล้วครับ ออกจากสถานีราชดำริครับ อันนี้จะเข้าเมืองครับ ไปทางประตูน้ำนะครับ เซ็นทรัลเวิลด์ ไปแล้วนะครับ รถไฟฟ้า ครับ นี่เป็นสนามกอล์ฟ อันนี้คนนะครับ คนนะครับเนี่ย ไม่ใช่มดนะครับ เดิน ไดกอล์ฟครับ พร้อมแคดดี้นะครับ มากับพี่ๆในชุดนะครับ ทีมงาน ในชุดปฏิบัติ ด้านหลังก็จะเป็นที่มองเห็นอยู่นะครับ คือเป็นมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ นะครับ ซ้ายมือตึกสาทรนะครับ ก็ โรงพยาบาล จุฬาภรณ์นะครับ ผิดจุดครับโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะครับ จุฬาภรณ์อยู่หลักสี่นะนี้ จุฬาลงกรณ์อยู่ สวนลุมนะครับ ตรงข้ามสวนลุม ถ่ายบรรยากาศจากข้างบนนะครับ ก็เห็นหญ้าเขียวขจีก็คิดฮอดบ้านนะครับ ตอนนี้ก็ เขากำลังเขียว เนาะอยู่บ้านน้ำกำลังท่วมนะครับ ฝนดีครับ ยุ่งเทียบกับฝนดีนะครับ พี่น้อง ตกทุกมือนะครับยามมื้อแลงมาอย่างเงี้ยตกนะครับ ครับบรรยากาศช่วงกลางวันครับ เที่ยงเที่ยงนะครับ ก็ ครึมๆนะครับครึมๆ เหมือนกับมาไดกรอบนะครับ เดี๋ยว ขออนุญาตลงไปตีกอล์ฟกันนะ <laughs> ไปเก็บลูกกอล์ฟกันครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ